มาแม่แม่สี
แม่วอเอ้ยแม่ไพ่
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
เราจะไปไหนเอ่ยไปปิกนิกบ่
ไปปิกนิกกลางป่า
ไปนี่
ไปปิกนิกในป่า
ย่าไปไปย่า
ไปไม่ได้เดินไม่ไหว
ไปแล้วไปแล้ว
เจ้าเอออย่าให้เขาจับมือนะแมม อย่าให้จับมือนะ
เออ
นั่น
เออ
ซูเปอร์ของเรานะคะแม่ไผ่
แหม่มก็ยังไม่เท่ากับการแหม่มก็ไม่เหมือนกัน
แล้วก็
เออ
แม่รีนะคะ
ออกไม่ทันคนข้าม
เจ้าของป่านะคะเจ้าของป่า แล้วก็พี่กรุณา
ไปทางบ้านจี้เหรอนะ เขาบอกช้างเยอะป่าผู้นี่นะ
พี่แขกนะคะ
อุ้ยนี่ช้างอะไรอ่ะ
แขกนาเดีย
โอ้โอ้ยกล้อ
อืม
นี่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 ดูดูคน
ไปไหมไม่ไม่ไป
ไหน
เตรียมพร้อม
<laughs> ก่อนเพื่อนเลย ไม่ขึ้นรถก่อนเขาอีกนะ <laughs> ไม่หนูเห็นอาบน้ำหนูนึกว่าจะอาบน้ำทำอะไร
อันนี้บ้านผู้ใหญ่ป่วยใช่ปะ
ไม่ใช่ช่วย
ผู้ใหญ่ป่วย
ได้
ว่าผู้ใหญ่ป่วย
<laughs> ที่ไหนได้นะคะอาบน้ำไปหาเห็ดจ้า <laughs> ไปแล้วเจไฟเฮาสิพาไปของไหนเนาะ
บวกมาจะรู้ไปทิ้งไง
เอา
จำไม่ได้
อ้าว น่าเดินพร้อมเยอะ
ใช่ ไม่สองใบ
ลายหมอ
อย่าพากันตีลังกานะ
เด็กเทปเด็กเทปอยากเข้าป่านะคะมาแต่ละทีต้องให้คุ้มค่านะคะ พาไปหาเห็ดหาเห็ด
เอาพี่ลีบอกว่าพ่อใหญ่เจ๊ผมจะพานำทางไม่เคยบ้าง
ว่าใหญ่เทปเป่าสร้าง
เขาพูดอย่างนั้นแหละเขาก็บอกว่าไปไปไปพี่ลีมาแล้วเดี๋ยวจะพาไป
นั่นแหละสนุกดีพี่ สนุกดีพี่
วันนั้นพี่กรุณาไม่ได้นั่งกับพวกเราหรอ
เออ ไม่ไม่ได้นั่ง้
โอ
มีเฮ
วันนั้นไม่ได้มา
จี๊ดจ๊าดจังเลยนะนั่งซาเล้ง
มีเฮจี๊ดจี๊ด
นั่งรถอะไรนะรถ
มีพี่สุขใจอ่ะ
บีเอ็มเอสเปิดประทุน
ไม่สกายเหล็กมันจะยาวๆ
แล้ว นี่บ้านในป่าในป่า หาเห็ดนะคะเห็ดโขงเห็ดโขง
มะขามเทศก็ตรงนี้แหละค่ะ มันใกล้ๆถนนแหละ
ใกล้
ไม่มีแดดเลย
ใกล้ โอ้
เออไม่มีแดดเลย
แดะในเทวดารู้ว่าคนสวยออกออกป่าเข้าป่า
ไปแล้ว
เรากลัวหลง
ไปทางไหนแม่สีเลี้ยวมาพี่
แถวแถวโรงพยาบาลสวนสัตว์อะเรากลัวหลงอะไม่ไผ่
ใช่
ป่า
หลง
ป่า
หลงตอนนั้นหลงไปกับแม่แม่แม่เสีย
ไปไป
กับพี่ซีอะเนาะที่หาทางออก
ทาง ไม่ในป่านี่พูดถึงทางโรงพยาบาลนี่
เอาแม่แม่
ไม่หลงหรอกพี่ลี
แม่ไพ่สิภาพไปป่าไหนนี่ หลังจะเป็นแม่พร กับแม่สีนะคะ ตามมาติดๆจ้า
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปจ้า มันไลฟ์ไม่ได้หรอกเพราะว่า เน็ตมันไม่มีไฟมันดับ
เออ
โอ้ยแม่พรว่าเอาคนไปปล่อยป่าเด้อว่าสัน เอิ้นหากันดูๆในเด้อ บ้านนี้นั่งกับบ่เคยมาคือกันเด้อ
เนี่ยกินรถอยู่นี่เหรอ
ลูกสาวเจ้าก็ไป
บ่เอาเข้าห่ม ไปเร็วนะคะฝุ่นแยกย้ายกันเข้าป่าเร็ว <laughs> เอออย่าไปเหยียบช้างเขานะ
เจอแล้วเจอเห็ดหลินจือ
โอ้ย
เห็ดหลินจือ
ถุงนี่เหรอใส่ยาโอ้ถุงนี่เหรอใส่เห็ด
อืมเห็ดลิ้นจือ
หืมเขาเขาไอเขาเรียกอะไรเห็ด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 อะไรนะ
ลิ้นจือ
บ่แม่นเห็ดอีหยังก่อเขาเอิ่นที่มันออกน้ำขอนนั่น โอ้ย มันจะกลมคักหลาย
สมเห็ดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแผลมันจะปริ
เห็ดผี
อุ้ยอันนี้เห็ดถ่านไม่เอาหรอกมันดำ
เห็ดผี
เออ
อะไรไม่ได้สัญญาณไม่มี
ไปแล้วแล้ว
ไม่ไฟดับไหมป่ะ
แต่ทำไมเห็นคนอื่นเขามีสัญญาณกันเวลาเขาไลฟ์สดน่ะที่อ๋อเขาไม่สดเขาเป็นคลิป
คลิปจ้า
เป็นคลิป
สวัสดีค่ะ เป็นคลิปนะคะนี่คลิปโอ้ยอยากไล่สดเด้ เขาว่าเขาหาเห็ด เขาต้องเอากระตาเอาอันไม่ตองห้องกระตาค่ะ
ห้องเฮ็ดหยังล่ะ
น้ำเลยค่ะใส่เห็ดมันยังสิบ่แตก เอาใบไม้มาห้อง ใบไม้ห้อง
เจอยังพี่แขก โอ้ย ไม่ไม่แดดมันออกอย่างนี้มันมันร้อนมันน่าจะออกนะเพราะว่าฝนตกไง
เออ ฝนหลังฝนตก
ใช่ค่ะ
ดอกมันก็ยังไม่มีเลย
แต่ไม่ใหญ่พายเจอนี่ อันนี้เคยกินไหมพี่กรุณา
ใส่แม่ไพ่ เห็ดอีโอ้ยยังก่อเขาเอิ้นหน่วยยังก่อ
ต้องแรง
ไม่กินกินไม่เป็น อะไรอ่ะ
กินเสยอ่ะเปรี้ยวบ่
ไม่มันหวาน
อืมไม่
ไม่เคยกิน
โอ้ยข่อยละว่าตะกล้วยหน่อย ยายนี่จะไม่หยังจับกินใส่ปากมั่วซั่ว
หมักต้องแรงค่ะหมักต้องแรง
โอ้ มามาหาเห็ดได้บักสมหม้อเต
เน่าคืนนี้เรือทั้งคน
เฮาก็ว่าอยู่เขาพากันเฮ็ดอีหยังกันเซลๆบัดได้แท้ นี่นะ อุ้ยอุ้ยดกตัวพุ่น
ยกตัวปุ่นถึงต้นหน้าใครมาพังพรสั่น
ลงแล้วนะ
พังพรเอาเทียบงพังพรจับต้นไม้ฮุบฮุบดู
โอ้ยว่าแต่เพิ่นขึ้นบ่ได้เตะเพิ่นสั่นอยู่ข้างล่าง
นี่อะไร นี่เห็นไหม ดูพี่กรุณา
อุ้ยนี่ สวย
เอาใส่ตะกร้าตัวเอง
อุ้ยใหญ่แล้ว
ใหญ่ได้เหรอ
เอาใส่ตะกร้าตัวเองแล้วค่ะพี่น้อง
เอาไปฝากแม่วอน
ดูค่ะ ไม่กล้าใส่ตะกร้าแม่พายกลัวแม่พายเอาหมด
กินแล้วมันมันอันนี้ได้นี่มันฝาดอยู่แต่ว่ามันหวาน
แล้วน้ำลายหวานนะ
กินแล้วฝาดตอนกินนะฝาด
เขากินกับปลาจอม
เฮ็ดน้ำพริกนะมันหวานกินก็ได้แซ่บเด้อค่ะเด้อมาหาเห็ดแต่ว่าได้บักสมหม้อ เห็ดยังบ่ทันได้ได้พ่อดอกบักสมหม้อได้เต็มกระตาแล้ว
มีอีกไหมไม่มีแล้ว
พุ่นพังลี่กับพังแขกอยู่พุ่น
มันมีอยู่ที่กรุณาแต่ว่า
อันเขาได้ยินเสียงเซลเซลเขาก็เลยย่างมาเบิงบ่ได้แท้ว่าแต่เขาได้เห็ด
พังพรเก็บนะคะ
เขาผัดได้บักสมหม้อ
พังพรเราสั่นแล้วเราก็มามาเก็บ
ขอดูหน่อย
นี่นกกัน
ไหน อ๋อนั่นไงกำลังออกอ่ะพี่กรุณานั่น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 
ไหนอ่ะกลางล่าง
นี่นะ
เอาพี่กรุณาจิ้มดิ
เอาเอานั้น
นี่นะ
นู่นอืม
สวยกำลังออก
เออนั่นแหละเห็นกำลังออกพี่กรุณา เออเออเออ
มันมีพวกไหมนะลองเคลียร์นิดนึง
คือแล้วโอ้คือแล้ว
อืมดอกสวยมากเลย
ตัดขาด้วยโอ้
นี่เสี้ยนเสี้ยนหาเห็ด <laughs> ถ้ามันออกหมองนึงมันออกดอกหนึ่งมันต้องออกเลยไหม
เก่งมาก สุดยอด ไม่ไม่ไม่มันออกมันจะออกเป็นกลุ่มนะ
โอ้สวยมากเลย
สวย
เห็ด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 บวกนะคะขึ้นเป็นหมู่เลยนี่
อย่าแย่ง
โอ้โห
เอาดินออกหน่อยอู้ยนี่
ดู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 พี่แดงของเราโอ้ยขุดใหญ่เลย <laughs> โอ้โหเจอ
เออน่ะสวยมากเลย ไหนใช่ใช่เก็บเลยมันแหละนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ว่าเจอ
เก็บเลย
แต่ว่ามันเปื่อยอะ
ขุมทรัพย์
หมดยังอ่ะ
เออนั่นแหละไม่เป็นไรมันไม่นั่นหรอก
ฝั่งโน้น
โอ้เจอขุมทรัพย์
นี่นี่
พี่กรุณาบอกเจอขุมทรัพย์แล้ว
เฮ็ดปวกแดงเฮ็ดปวก
เห็นไหม
นี
แดง่ เฮ็ดปวกแดงหาหมูหาหมู นั่นตัวบัตรที่ได้
หมดแล้ว
โห ยอด
ที่ได้นะ
เร็วมากนะคะพี่กรุณาของเราบอกว่าเห็ดเห็ดเห็ดวิ่งเลย
สุดยอดเลยว่ะ
วิ่งแบบโอ้ฮะ
มา แม่สม
ไม่เป็นไรเอาตัดขาออก
ขนาดมาหมูเดียวกันย่านกันมาเลย
มันนิ่ง
เมื่อเอ๋ยยังวะพอเจ๊บอกว่า
เออมันนั่ง
พี่กรุณาเห็ดเห็ดวิ่งแบบ บ่ยันของเคียเลย
หารอบๆเบิ้งทำ
ลึบลึบลึบเลย
สองสามดอกได้เยอะดอก
เออ ได้ไม่เป็นไรมันมันยังไม่แก่เท่าไหร่
เออ ได้อยู่ได้อยู่
มีอีกบ่
มันมีลองหาดู
มันมันขึ้นเป็นหมูเนาะ
บางทีมันกำลังขึ้น
เห็ดปวกอ่ะมันขึ้นเป็นหมู หาหาหา พี่เดโอ้ยพี่ลี่อยู่บ้องใดล่ะ
โอ้นี่เนี่ยขามันนี่
ในขามันแต่ดอก
โอ้ขาบักใหญ่เลย
ขาบางทีแต่ดอกไม้นั่น
ดอกล่วงโรยแล้ว
อะไร
ไม่ใช่ สงสัยแม่งอ่ะแม่งกิน
พี่ลี่พี่ลี่อยู่ใส่ล่ะ
ตรงตรงนั้นน่ะดูยังนั่นแหละที่พี่กรุณาเก็บดิ
โอ้โอ้พุ่นเสียงเอออยู่พุ่น หมูเขาอยู่จุ่มกันเหมือนเขามาเก็บเห็ดอยู่พ่นเดียวกันเบิด ไปอักเอาผู้เดียวเลยนี่ อย่าย่างย่างจนสิเหยียบหัวงูเนาะบ่เห็นงู <laughs> เขาบอกว่าพี่งูแล้วมันเล่นฟ้าเล่นออกมาอย่างไว้
ถ้าเราเดินตามร่องน้ำลงไปเราก็จะไปเจอสระลำดินไทยหรือว่าถนน
เราต้องเดินตามร่องไปแบบนี้ใช่ไหมนี่
ใช่เราต้องเดินลงข้างล่างนะคะ
โอ้เดินลงข้างล่างไม่ต้องเดินขึ้นข้างบน
ถ้าดันขึ้นบนนะมันก็ขึ้นมา
ไปแล้วคุณหมุนปลาไปแล้ว
กลุ่มนะ
อืมสงสัยมันซอสยังไม่หมดนะ
เยอะเต็มตะกร้าแล้ว
นี่ไงนี่ไงพี่กรุณาใช่ไหมอ่ะนี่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 
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น
นี่นี่นี่
มันยังไม่ขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่
นี่ไง
โอ้
ดอกเล็กอันนี้แหละอร่อย
นี่
มันจะขึ้นเป็นพวกอยู่
นี่ไม้ไผ่
เออ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ลูกที่แม่ไพกิน
เอาใส่เลย
<laughs> หาดูมันกำลังขึ้นเห็ดมันกำลังออก
มันเป็นยานะ โอ้ยเสียบอกสมอง
ดอกสวยมากค่ะไม่เหมือนเห็ดเอ่อแม่ค่ายนะคะ <laughs> ดอกแรกเต็มตะกร้าเลยเพิ่นว่าโอ้แม่ใหญ่มานั่งหยังอยู่เนี่ยว่าสั่นบ่มีคนเห็นเนาะบ่มีคนเห็นแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ก็เลยโรยร่าเลยนะคะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผู้สาวตำน้อย
อืมอันนี้เป็นสาวตำน้อยค่ะ
สาวตำน้อย ผักกำลังจูมจิ
ผุนแมรี่กับแม่แขกอยู่ฝั่งพูนอ้าวอ้าว
แบบนี้ยังสนุกกว่าอันนี้เห็นเห็นเลยไง
หัวเอ้ยหัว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 
โอ้ยล่นเข้าป่าเบิดจะอยู่บังไดแน่
ก็หาไม่เห็นว่ะ
มาเก็บสมอนะคะสมอสมหม้อบักหม้อสมอ
สมอไทย
สมอสมอผลไม้นะคะไม่ใช่สมอเรือ
ไม่ใช่นี่เป็นลิงเลย
เออบอกว่าเออเออ
<laughs> พูดน่ะ โอ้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 หัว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 
ไม่โดน ถ้าโดนเราจะร้องให้ฟังโอ้โอ้โอ้พอ
<laughs> โอ้พ่อแม่ไปว่าอืม
ที่บ้านนี่นี่ยกดกอีเดียว
แซ่บมากหวาน
นี่นี่นี่ง่าดก
พี่แกกหัวพี่แกกหัว <laughs> หัวใครก็หัวใครเด้ออุ้ยลูกเบลอเลยนี่พี่แขก
โอ้ย แตกหมดแล้ว
โอ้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 ลมโอ้โห
ก่อนลงมาแล้วมันหายไปไหนวะ
คุ้มมากเลยคุ้มมากเลยวันนี้
ไงน้ำ
เอามาหาเห็ดก็ได้ตั้งบักสมอพร้อมนี่ลูกหนึ่งนี่นี่
พี่เล่
เห็นไหม โอ้โอ้เอาขึ้นต้นไม้แนมหาเบิ่งในเป็นหยังเห็นบ่
ดูยากไก่
<laughs> นี่เขาเรียกเห็ดผึ้งหวานนะคะนี่ เห็ดผึ้งหวานดอกเดียวเอง ดอกน้อยเลย กำลังอ้ออ้อสิงสิง เห็ดผู้ใดมาเสียงอยู่นี่ เห็ดผู้ใดมาเอาเด้อนี่
เออใช่ใช่ใช่เห็ดใครอ่ะ
มาเอาสิ ใช่ของพี่กรุณาไหมอ่ะ มาทิ้งไว้ตรงนี้นะ
จะลองไลฟ์สดดูว่าจะเป็นยังไง
นี่ ดอกเบลอเลย กำลังสวยเลย อันนี้ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน
บางคน
นี่
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดไข่
เออ
นี่ สวยมาก กำลังสวยๆเลยค่ะ โอ้โห ไปเราได้แล้ว
ได้หนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ได้ตั้งหนึ่งดอก
เออ ได้ตั้งหนึ่งดอกนะ
โอ้เวลาจะไปขายทำไมตรงนี้
นี่ดอกเล็กๆนี่ นี่แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง กำลังออกเลยนี่
ไม่ได้จะต้อง
มาก
เออนี่ไงนี่
ต้องยืนตรงนี้
เออ นั่นแหละ ไม่ นู่นน่ะ
อ๋อ
นี่ จ้า
ไม่ มันกำลังออก
มันกำลังพ้นดินนะ
เพิ่งออกยังเล็กๆอยู่เลย
ผมเมื่อจะได้กิน
ยังเล็กอยู่เลย
เสียงลมบอกเสียงฝนน่ะ
ยังลม
หาหาดูรอบๆเลย เพราะว่ามันมันถ้ามันออกมันจะออกเป็นหมู่
บ่ได้เลยสม
เจอไหมคะ
อืม
เจออีกแล้ว อุ๊ย เห็ดปวกตัวแม่ไพ่
ตกพี่กรุณา มาเก็บ มาเก็บให้พี่กรุณาเก็บ
เห็ดปวก เห็ดปวก มันต้องเอามีดจิ้มอ่ะ
ไม่ได้หรอกผมดูดู
นี่ ขามันยาว เราต้อง เราต้องจิ้มลงไปลึกๆ นั่นแหละ ดอกแตก เหนื่อยไหม นี่
ดอกเดียว
ชำนาญมากนะ เหมือนกับเคยมาหาเห็ดเลยอ่ะ โอ้ มีการปาดโครงปาดขาเห็ดออกอีกด้วย ไป ไปต่อ นั่งเก็บเห็ด <laughs> เก็บเอา เก็บเอา จักเห็ดกินได้บ่กินได้ <laughs> นี่ เห็ดมันปู ออกเป็นหมู่ๆเลยนี่ออกเต็มเลยนะคะนี่ ดอกเหลืองๆนี่แมนเบิดเลย ดอกงามคัก ปุ่นเป็นสายเลยค่ะ ปุ่นปุ่น นู่น เต็มเลย มื้อนี้เฮากระไดคือกันได้เห็ด เอ้าองครักษ์ผู้ใดแล่นเข้ามานำ
ทางหน้ามาทางนี้
โอ้แม่สีได้เห็ดดอกงามแท้ ร่วมกันนี่เฮาสิได้พ่อแกงบ่เอาใส่ยายไผ่ของเจ้านั่นมาเบิ่งดู
อย่ามาแกงเถอะเว้ย
ได้พ่อได้พ่อปุ่นบ่ โอ้
คนละ
ยายไผ่ได้แต่แนวค่าข้อโจโล
หมดหลายหน่วยแล้ว
<laughs> กินแล้วหวานช่วยช่วย
ที่เรากินน้ำไร่หวานช่วยๆ
ยังวะ
รอที่กันเลยน่ากิน
มันเป็นยาเนาะอันนั้น
เป็นยาที่
บักสมมอบักสมมอมันเป็นยา
สมหม้อกับมะขามปลอม
เอาไปกินกับป่นนี่แซ่บเลย
เราเรารอดูของแม่ลีนะคะจะได้ไหมเห็ดจะได้กี่ดอกกับแม่แขก
สาน้อย
ไปอยู่ปองใดละบูปันนี่
มาดูเห็ดนี่ค่ะ
เฮ้ยเห็ดอะไรนั่นน่ะ
เห็ดสวยงามมากนะคะ
โอ้โอ้เห็ดเบียร์ไหมอ่ะ
เห็ดสวยงาม เบียร์ค่ะ
เอ้ย
เอิ้นเฮ็ดอีหยังเฮ็ดปูนเฮ็ดหยัง
เมน
เห็ดเบียร์ค่ะ
ดอก อาเจไป
ใส่ถุงมือแล้วมันกดยาก <laughs> อุ้ย
ได้ไหมกันสั่นแล้วมันอันนี้
เห็ดใครมานอนตุดปูดอยู่นี่ <laughs> สวยด้วยนี่เห็ดดอกนี้สวยมากเลย
รอไลฟ์สดนะคะนะคะ
นะ
ไล่สดบ่ได้ค่ะไล่สดบ่ได้อยากไล่เบิ้งอยู่ค่ะอยากพามาเก็บเห็ดอยู่ แต่ว่าไล่ไม่ได้เพราะ
แม่แม่เปิ้นก็มาเก็บแห่งน้ำมันแหละ
มันสะดุด
เสียงคือได้ยินเสียงพอเจกวะ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวติ
นัดผู้บ่าวไว้
อ่ายายไผ่มาเก็บเห็ดนัดผู้บ่าว ป้าดยายไผ่มาเบิ่งเห็ดนี่
อะไรมาเบิ้ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาเบิ้งเห็ดด้วยค่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ ลางผู้ได้หลวง เออตะเลื่อนมาก
เนมแม่ไผ่
ไหน กินไม่ได้ค่ะน้อง
เออนั่นแหละ
เห็ดเบียร์ค่ะมันกินไม่ได้ว่ายังไงคะ
ให้ดู ถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดกินได้เนาะสุดยอดเลย
อันนี้ต้องกินได้แน่เลยแม่ไพ
ไหนไหนไหน
เออกินได้เห็ดเป็น
เขากินได้ค่ะเห็ดแป้ง
เห็ดแป้งเห็ดขาว
ใช่ค่ะเห็ดแป้งเขาเรียกเห็ดแป้ง
เออดอกปักใหญ่เลยนะนี่
มาดูกระตาไม่ใหญ่
อู้ สาวกรุงเทพเฮานี่หาเห็ดเก่งขนาดเลย
มาดูกระตาไม่ใหญ่ไปได้ไหมกันสันที่คอหักคอเงี้ยหมดแล้ว
<laughs> แม่แขกกับแม่พ่อนเด้อล่ะ
เนาะ
สร้างสร้างถึกตัว
ใส่ล่ะ
สร้างตัวจะจ้องดอกเอามาตัวนี้ตา
ขึ้นขี้ข้อเบิ่งแน่เป็นหยังล่ะ
ถือหอกไว้ดีๆนะ
สร้างตัวนี้
มานี่ยังน่ะ สิจับให้อยู่หมองใดสร้างนั่น ขี่ข้อเลย
โอ้ยตามกัน
YouTube
เป็นยังไงเสีย
โอ้ย หาเฮ็ดจันทำไมอ่ะ
ใส่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
มาหยังละวะ
โอ้ยมาตาย มาเฮ็ดกันตายก็กันป้องป้อมมานี่แม่ ตายคลิปป้อมมานี่แม่
มาหยังละวาน
ไปรีบไปรี
เฮ้ยสร้างรุดพะนะบ่ได้สร้างผูตัวนี้ตัวนี้
สร้างหูตัวนี้ แค่มันบ่หลายดอกมันซอย
มันคือมีแห้งรุดโสมาฮะ ฮะเจ๊ไพ่ มันคือมีแห้งรุดโสมาสั่งเถิกตัวนี้ ทุน อืมป่าแตกแล้วสั่งผูรุดมา นี่ไงช้างอ่ะ นี่ช้างเมียช้างตัวแม่ พี่ลีมันมาแล้ว ออกมา บอกแล้วว่าถ้ามันเจอคนน่ะมันจะไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นเนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆไหมเออ เออดีนะที่หนูเดินไปเจอพอดีเลยเงยหน้าขึ้นไปช้างอ่ะ อุ้ยเราเราเดินอุ้ย ดีนะที่เรากลับคืนมา ดอกเบ้อเร่อเลย
เห็นไข่
ฮะ
เห็ดไข่ปะ
เออใช่
เห็ดไข่ขาว
ใช่แล้วนี่แหละ อุ้ยดอกเบ้อเร่อเลยดอกสวยด้วย
แต่ว่าไม่มีคน
มันมีอีกไหมอ่ะ มันจะออกเป็นหมู่นะ
ไม่ทันเขาหรือเปล่า
อุ้ยนี่ไงพี่ลี่นี่
ไหนไหน
โอ้ยโอ้ยนี่สองดอกเลย
เออ
อุ้ยสวยมากเลย
ไม่ดอกนะ
นี่นี่อันนี้ดอกใหญ่เลย
มันจะวายแล้วเนาะ
อืม ดอกมันดอกมันใกล้จะโรยแล้ว
แสดงว่าไม่มีคนเดินมาโอ้จะแก่แล้ว
ไม่ ไม่มีคนมา
ว่า
ไปเรากลับคืนไป กลับไปบอกเขาช้างอยู่ตรงนี้มาไม่ได้
มองมองก่อนเผื่อมันเออถ้าบรรยากาศนี้จะพอมองเห็นเห็ดบ้าง
เออถ้าแดดน่ะมันมืดน่ะ
ถ้ามองไม่เห็นพี่ไปไม่เป็นเลยที่มาไม่
แดดออกอ่ะมันมืดเลยหนูมองไม่เห็นเลยนะ
ที่มาไม่เป็น สะท้อนหมด
นี่ของแม่แขก ว้าวเต็มตะกร้าแล้วสี่ดอกเอ้
เฮ้ยโนไม่ใช่ขี้ที่เด้
ย น
อ
ี่
เออนี่เห็ดเหลือง
ได้เพิ่มไหมคะ โอ้ เมื่อกี้หนีช้างมาได้เจออีกได้ดอกสองดอกสามดอก
โอ้โห
คนไม่ได้นะ
คนใส่ปลาทูอิ่มแล้วนั่น
โอ้ เออกับไทย
<laughs> มอ จากตะกร้าวะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตะกร้านี่ร่วมกันได้พวดปนมานี่ หนึ่ง
โอ้นี่แม่
สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่
สาม สี่ อู้นู่นนู่นนู่นเห็ดปวกอุ้ยมันจะโรยแล้วตัวนี้
ไหน
มันจะโรยแล้วจ้ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เอ อ
รู้จักเห็ดอีกแล้ว โอ้โห
เออเห็ดปวกวาซ่าน
เห็ดปวกวาซาน
เออ
ปวกเก็ดปวก
โอ้ย ไอ้ท่านมา
อุ้ยออกมาเร็ว
อุ้ยนั่นไงเธอเลอะเลย
ช้างช้าง
อุ้ยมันยืนบังต้นไม้เสยโอ้ตัวที่เราเห็นนั่นละ
นี่ทางนี่
ก็นั่นแหละก็ตัวที่เราเห็นนั่นแหละนี่แม่พี่ลี อุ้ยช้างงา
เห็ดอะไรอ่ะ
อุ้ยเราเห็นเราเห็นเราเห็นช้างแม่นะอันนี้ช้างงา
นี่หลังบ้านเขาเองค่ะเรามาเจอหลังบ้านเขา
เอานี่ เอานี่
เขาเขาปลูกไว้เขาผูกไว้หลังบ้านแม่นบอก
ปลูกไว้หลังบ้านเขาเรามา
นี่ไง
พื้นที่เขาเอง
นั่นนะคะอยู่หลังต้นไม้นะคะสีดาวดาวอยู่มือนะคะ
เราไม่ได้ไปอยู่ใกล้เขาไม่เป็นไร
ไม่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 เราไม่ได้ใกล้เขานะคะเราไม่ได้ใกล้เขา
เห็นไหมคะเห็นไหม นู่นค่ะนู่นนู่นนู่น ท่านว่าบ่ นู่นค่ะปุ่นดาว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 อยู่
คนหรืออะไร
มาแม่แม่สี <laughs> เดินไปเดินมาเจอช้างช้างเยอะมากเลย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออผจญภัยมากๆเลยวันนี้ เรามาเจอช้างด้วยโอ้โห
จนภัยดีจังเลย
นี่ตื่นเต้นไหม
เหมือนเข้าไอ้นี่เลย
<laughs> แสดงหนังใช่ไหม <laughs> วิ่งหนีป่าลาบเลย <laughs> เอาแหลกๆก็แยกกันหาอยู่ไปไปมามากองกันแล้วอุ้ยบิลีโอเห็ดเบีย <laughs> เออเออที่เราเข้ามาเนาะลืม วนวนหนีช้างไง ออกไปที่เดิมแล้ว ออกมาแล้วนะคะเทียละคนสองคนนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว พี่แขกพี่กรุณาเอ้าใส่พี่ลี่ก็แม่สี
อะไร สวยจัง
ไหนได้เมื่อกี้เหรออุ้ยสวยมากเลย ดอกอย่างสวยเลยอ่ะ
โคนสวย
เราเอามารวมกันแล้วเราได้อยู่นะหมกหนึ่งนะ <laughs> เห็นดอ
เออขึ้นสวยๆเลยสีเขียว
เอามาร่วมกันแล้วได้หมกหนึ่งเลย
หักหมดแล้ว หักหมดแล้ว
เดี๋ยวรอดูกับพี่ลีกับแม่ สีก่อน
เนี่ย
เออสวยขาใหญ่มากเลย
มันเจอน้อยเนาะ
เสียดายใส่หรอกนะ
มาแล้วมาแล้วพี่ลีกับแม่สี
ไหวไหม
ขึ้นมาแล้ว
ไหว
<laughs> ไหวดิไหวแต่ทำไมเสียงค่อยจังเลยไหววะสัน
เก็บตอนเช้าดีกว่านี้
เนี่ยเก็บตอนเช้าจะสนุก
จะสนุกเก็บตอนเย็นนะกับตอนกลางวัน
เย็น เก็บตอนเย็นน่ะมัน
โอ้แม่สีก็ได้หลายอู้
เราก็หลาย
เออเราก็เยอะนี่
ก็เยอะอยู่
ร่วมกันแล้วได้หลายอยู่ไหนของพี่ลี
ได้
อื
โอ้
ม
ป้า
ย
ดดอกเดียวเต็มเต็มเออ
ดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่เลยเหรออืม
ไม่พรเก็บให้ดอกใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก
ดู
อันนี้เก็บได้
ปะโถ
โอ้โห
ดอกเดียว
หน้าดอกเบลอเลยเรารวมกันได้เยอะอยู่
ฮะ
เออไป
ฉันก็ได้
ไหน
นี่ของใครอ่ะหนู
ได้บักสมโม
นี่มีถุงหนึ่ง
โอ้ยทำไมใหญ่อ่ะ
สองถุงตัว
ไปไป
แน่แน่
สอง
สองถุงเลยนะ
รวมๆกันอ่ะ
ปัดโถ
พอจานหนึ่ง
ได้ดอกแดงดอกนึงปุ๊
เออ
โอ้นั่นเออ
โอ้โอ้เห็ดนั่นนั่นเห็ดปวกแดง
เห็ดอะไรอ่ะเห็ดโคนแดงไง
อ๋อ
เออ
ใช่ไหม
นี่เห็ดโคนขาว
เอาพี่ลี่พี่ลี่นั่งนี่
ใช่เหรอ
พี่ลีนั่งนี่เห็ดใครก็ไม่รู้มาอยู่ในของเรา
นั่น
<laughs>
มันก็ต้องเป็นเห็ดเรา อ้าวแล้วพี่นั่งไหนวะพี่สีนั่งนี่
มา มานั่งนี่
ไหน
นู่นแม่สีขึ้นนู่น มานั่งที่เดิม
มีเศษตะกร้าไว้หน่อย เดี๋ยว
ไปกลับบ้านเรามาเด้อ
หวานกุ๊กกี้
ขวัญเออขวัญพี่ลีขวัญพี่แขกขวัญ
อู้ลูกสมอลูกใหญ่ว่ะใช่ไหมเนี่ยกินได้
พี่กรุณาแม่สมแม่ภัย
ไม่เอา
แม่สีแม่พรกลับบ้านเฮากุ๊กกี้กุ๊กกี้
หวาน หวานลูกนี้หวาน
กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ไปเลยไปเลยลูกเพ่ ควร ตามมา <laughs> ซิ่งเลย <laughs> มีแต่เด็กหน่อยได้ข้างหลังนั่น <laughs> แล้วนะคะกลับบ้านแล้ว